รบกวนด้วยค่ะ สั่งของมาจากร้าน
GoodBaker ค่ะ ในอินเทอร์เน็ตนะ เข้าไลฟ์ GoodBaker ก็น่าจะรู้ว่าคืออะไรนะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ออนไลน์ที่สามารถสั่งของได้ทุกอย่าง ตื้อตื้อตื้อตื่นเต้น ก็มีพวกใบเสร็จนะคะ แล้วก็ของนะคะ ที่เราสั่งก็ไม่ได้มากไม่บาย มีที่มาด้วยก็จะเป็น ในใบเสร็จนะ มีผงโกโก้ พิมพ์ขนมปัง แล้วก็โกโก้ เบอร์รี่ เบอร์รี่ นะคะ โอเค เราดูซิว่าเป็นยังไง นี่ไหม free shipping ด้วย ช่วงนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นค่ะ ไม่คิดค่าส่งเลย อ่ะของที่ได้นะคะ นี่ รีวิวไหนก่อน รีวิวอันไหนก่อน อันนี้ก็เป็นผงโกโก้กับโกโก้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นตัวช็อกโกแลตค่ะ เอาไปผสม เบเกอรี่ทำให้เป็นแบบว่าเหมือนกับเป็น ไปทำบราวนี่
อันนี้เขาแบ่งขายด้วยเนาะ
อ่า ห้าร้อยกรัมก็ครึ่งกิโล
ค่ะครึ่งกิโล
ไอการแบ่งขายนี่ก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิด เราเป็นมือ สมัครเล่นนะคะ ไม่ได้แบบว่าทำขายเป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ย การแบ่งขายเนี่ยคือสิ่งที่ดี แล้วมันก็ไม่เสียง่ายด้วย ก็ใช้ครั้งสองครั้งก็หมดแล้ว แล้วก็ซื้อใหม่นะคะ
โอ้เขาคัดสรรถุงที่ใช้ในการแบ่งขายได้อย่างดีมากเลยนะคะ ถุงใบหนึ่งก็ หลายบาทอยู่เนาะ
เป็นสิบอะค่ะ เพราะว่าก็ต้องเก็บดีๆ ไม่ไม่ให้เจอแสง ไม่ได้ให้เจอความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกัน
ใช่ อันนี้เราติดตามราคามาถูกกว่าร้านอื่นๆอย่างแรก
ใช่ในเน็ตนะคะ เพราะว่าคุณพี่ค่ะ คุณพี่อยากจะกินขนมปังค่ะ โชกูปัง โชกูปัง อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เลยหาซื้ออยู่
ขอดูซิพวกสีพิงค์โกโกโก
สีสวย สีพิงโกด้วยนะคะ โอเค
ไซส์อย่างนี้ใช่ไหมที่คุณน้องอยากได้
ใช่ก็สาม ก็ ใช่ค่ะ เวลาเขาขายเขาก็เหมือนกับปั้นเป็นสามก้อนอยู่ข้างในนี้แล้วเป็นโลฟอะไรอย่างเงี้ย สวยงามชันสมอน
พรุ่งนี้ได้กินใช่ไหม
หมักแป้งสี่ชั่วโมง เห็นไหมคะ รสสแมนเตน
ขอบคุณร้าน GoodBaker ค่ะ
สวยงาม
ขอบคุณน้องทิวค่ะ ขอบคุณคุณป๊อปค่ะ ที่เปิดร้านดีๆให้ ชาวต่างจังหวัดได้ใช้ของกรุงเทพดีๆนะคะ สองวัน ส่งถึงเลย โอเค รับรองว่าจะเป็นลูกค้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ประทับใจจ้า